พระไตรปิฎกเล่มที่เก้าพระสุตตันตปิฎกเล่มที่หนึ่ง ทีฆนิกายหินขันธวรรคขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น พรหมชาลสูตรเรื่องอุปิยปริพาชก กับพรหมทัตตมานพ ข้อที่หนึ่งข้าพเจ้าได้กล่าวมาอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเสด็จดำเนินทางไกลระหว่างเมืองราชคฤห์ กับเมืองกาลันทาพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณห้าร้อยรูป แม้อุปิยปริพาชกก็ได้เดินทางไกลระหว่างเมืองราชคฤห์กับเมืองกาลันทาพร้อมด้วยพรหมทัตตมานพผู้อันเอวามิกได้ยินว่าในระหว่างทางนั้นอุปิยปริพาชกกล่าวอีพระพุทธเจ้าอีพระธรรมอีพระสงฆ์โดยอเนกปริยาย ก็คือว่าอุปอุปิยปริพาชกนั้นกล่าวตำหนิติเตียนพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวตำหนิติเตียนถึงพระธรรมและกล่าวติเตียนถึงพระสงฆ์โดยอเนกปริยายก็หมายความว่ามีการตำหนิติเตียนที่มีนัยยะมากมายเป็นอันมาก ส่วนพรหมทัตตมานพอันเอวากิของอุปิยปริพาชกนั้นกล่าวชมพระพุทธเจ้ากล่าวชมพระธรรมกล่าวชมพระสงฆ์โดยอเนกปริยายก็คือว่าส่วนอันเอวากิหมายถึงลูกศิษย์ ของอุปิยปริพาชกนั้นกล่าวชมกล่าวสรรเสริญซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวชมกล่าวสรรเสริญซึ่งพระธรรมกล่าวชมกล่าวสรรเสริญซึ่งพระสงฆ์โดยอเนกปริยาย อาจารย์และอันเอวากิทั้งสองนั้นมีถ้อยคำเป็นข้าหนึ่งแก่กันและกันโดยตรงแค่นี้ก็หมายความว่าฝ่ายอาจารย์ตำหนิพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ฝ่ายลูกศิษย์เรากล่าวชมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เมื่อบุคคลสองคนนี้มีถ้อยคำที่เป็นข้าหนึ่งแก่กันและกัน ในพระธรรมบทนี้จึงกล่าวว่าบุคคลสองท่านนี้มีถ้อยคำเป็นข้าหนึ่งแก่กันและกันโดยตรง เดินตามพระผู้มีพระภาคและภิกษุสงฆ์ไปข้างหลังข้างหลัง ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเสด็จเข้าไปประทับแรมราตรีหนึ่งณพระตำหนักหลวงในพระราชอุทยานอัมพัทลหิกาพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์แม้อุปิยะปริพาชกก็ได้เข้าไปพักแรมราตรีหนึ่งใกล้พระตำหนักหลวงในพระราชอุทยานอัมพัทลหิกากับผมวัฒนามานพผู้อันเอวานิ ได้ยินว่าแม้ณที่นั้นอุปิยะปริพาชกก็กล่าวอีพระพุทธเจ้าอีพระธรรมอีพระสงฆ์โดยอเนกปริยาย ก็หมายความว่าอุปิยะปริพาชกนั้นแม้กระทั่งเข้าสู่ที่ประทับ ที่พักผ่อนแล้วก็ยังมีการตำหนิพระพุทธเจ้ามีการตำหนิพระธรรมมีการตำหนิพระสงฆ์ด้วยเหตุผลหลายประการ ส่วนผมวัฒนามานพผู้เป็นอันเอวานิของอุปริยะปริพาชกนั้นเมื่อเข้าอยู่ที่พักในสวนอัมพลหิกาแล้วก็ยังกล่าวชมพระพุทธเจ้ายังกล่าวชมพระธรรมและยังกล่าวชมพระสงฆ์โดยอเนกปริยาย อาจารย์ในอเนวานิทั้งสองคนนั้นมีถ้อยคำเป็นข้าหนึ่งแก่กันและกันโดยตรงอย่างนี้เดินตามพระผู้มีพระภาคเจ้าและภิกษุสงฆ์ไปข้างหลังข้างหลัง ครั้งนั้นภิกษุทั้งหลายลูกภิกษุหลายรูปลุกขึ้นในเวลาใกล้รุ่งนั่งประชุมกันอยู่ณศาลานั่งเล่นเอ่ยสนทนากันว่าท่านทั้งหลายเท่าที่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้เห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นทรงทราบความที่หมู่สัตว์มีอัธยาศัยต่างๆกันได้เป็นอย่างนี้นี้น่าอัศจรรย์นักไม่เคยมีมาความจริงสุปิยะปริพาชกผู้นี้กล่าวอีพระพุทธเจ้าอีพระธรรมอีพระสงฆ์โดยอเนกปริยายส่วนผมว่าท่านกล่าวมานพอันเอวานิของอุปิยะปริพาชกกล่าวชมพระพุทธเจ้าชมพระธรรมชมพระสงฆ์โดยอเนกปริยายอาจารย์ในอเนวานิทั้งสองนี้มีถ้อยคำเป็นข้าหนึ่งแก่กันและกันโดยตรงอย่างนี้เดินตามพระผู้มีพระภาคและภิกษุสงฆ์ไปข้างหลังข้างหลัง ลำดับนั้นแลพระผู้มีพระภาคทรงทราบความสนทนาของภิกษุเหล่านั้นแล้วเสด็จไปยังศาลานั่งเล่นประทับณอาสนะที่เขาอยากถวายแล้วตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้เธอทั้งหลายนั่งประชุมสนทนาอะไรกันและเรื่องอะไรที่พวกเธอพูดค้างไว้ เมื่อกล่าวอย่างนี้แล้วภิกษุเหล่านั้นได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่าพระพุทธเจ้าข้าณที่นี้เมื่อพวกข้าพระพุทธเจ้าลุกขึ้นณในเวลาใกล้รุ่งนั่งไปชมกันอยู่ที่ศาลานั่งเล่นเกิดสนทนากันขึ้นว่าท่านทั้งหลายเท่าที่พระผู้มีพระภาคผู้รู้เห็นเป็นพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นทรงทราบความที่หมู่สัตว์มีอัธยาศัยต่างๆกันได้เป็นอย่างนี้นี้น่าอัศจรรย์นักไม่เคยมีมาความจริงสุปิยปริพาชกนี้กล่าวอีพระพุทธเจ้าอีพระธรรมอีพระสงฆ์โดยอเนกปริยาย ส่วนพรหมทัตตมานพอันเอวานิของสุปิยปริพาชกนั้นกล่าวชมพระพุทธเจ้ากล่าวชมพระธรรมกล่าวชมพระสงฆ์โดยอเนกปริยายอาจารย์ได้อเนวานิทั้งสองนี้มีถ้อยคำเป็นธาตุหนึ่งแก่กันและกันโดยตรงอย่างนี้เดินตามพระผู้มีพระภาคและภิกษุสงฆ์ไปข้างหลังข้างหลังพระพุทธเจ้าข้าเรื่องนี้แหละที่พวกข้าพระพุทธเจ้าพูดค้างไว้พอดีพระองค์เสด็จมาถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ก็หมายความว่าภิกษุสงฆ์นั้นเมื่อลุกขึ้นในเวลาใกล้รุ่งนั้นก็เลยก็เลยกล่าวสนทนากันที่ปรารภถึงสัพพัญญุตญาณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงรู้ทรงเห็นซึ่งอัธยาศัยของผู้อื่นกล่าวคือ อาชญานุญญาณเรียกว่า อินทริยวโรปริยัติญาณอย่างที่รู้อัธยาศัยว่าสัตว์เหล่าใด ที่มีอินทรีย์อินทรีย์อินทรีย์แก่กล้าสัตว์เหล่าใดที่มีอินทรีย์อ่อนเป็นต้นซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้รู้ผู้เห็นในเรื่องนั้นคือรู้คือเห็นซึ่งอัธยาศัยของสัตว์ทั้งหมดทั้งมวล โดยอเนกไม่มีประมาณ และภิกษุสงฆ์ก็ยังกล่าวสนทนากันว่า สุปิยปริพาชกนั้นกล่าวอีเอียนพระพุทธเจ้ากล่าวอีเอียนพระธรรมกล่าวอีเอียนพระสงฆ์ส่วนพรหมทัตตมานพผู้เป็นอันเอวานิของสุปิยปริพาชกนั้นกล่าวชมพระพุทธเจ้ากล่าวชมพระธรรมกล่าวชมพระสงฆ์ เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ฟังเรื่องราวและเหตุเป็นไปซึ่งภิกษุทั้งหลายได้กล่าวสนทนากันแล้วพุทธเจ้าก็อาศัยเหตุการณ์นี้อาศัยข้อธรรมอันนี้เพื่อที่จะตรัสพระธรรมดังต่อไปนี้ พุทธเจ้าก็เลยตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายคนพวกอื่นอย่าพึงหนีเราหนีพระธรรมหนีพระสงฆ์ก็ตามเธอทั้งหลายไม่ควรอาฆาตไม่ควรโทมนัสน้อยใจไม่ควรแค้นใจในคนเหล่านั้น ในธรรมบทนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวถึงว่าแม้แม้จะมีบุคคลใดบุคคลหนึ่งกล่าวอีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวอีพระธรรมกล่าวอีพระสงฆ์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็แนะนำสาวกว่าเธอทั้งหลายไม่ควรอาฆาตหนึ่งไม่ควรโทมนัสน้อยใจหนึ่งไม่ควรแค้นใจหนึ่งในคนเหล่านั้นนี่คือข้อปฏิบัติในทางมาแห่งการถูกตำหนิเป็นต้น คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวให้ภิกษุเหล่านั้นกำหนดรอบรู้ซึ่งวาจาที่เป็นสุภาษิตหรือไม่เป็นสุภาษิตนั่นเองว่าเมื่อได้ยินเสียงอีเอียนแล้วถ้าให้ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นไม่อาฆาตไม่อวนโทมนัสน้อยใจไม่อวนแค้นใหญ่เป็นต้น และลำดับต่อไปพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายคนพวกอื่นอย่าพึงอีเราอีพระธรรมอีพระสงฆ์ถ้าเธอทั้งหลายอยากขุ่นเคืองหรืออยากโทมนัสน้อยใจ ในคนเหล่านั้นอันตรายอย่าพึงมีแก่เธอทั้งหลายเพราะเหตุนั้นเป็นแน่ดูก่อนภิกษุทั้งหลายคนพวกอื่นอย่าพึงอีเราอีพระธรรมอีพระสงฆ์เธอทั้งหลายอย่าขุ่นเคืองหรืออยากโทมนัสน้อยใจในคนเหล่านั้นเธอทั้งหลายอย่าพึงรู้คำที่เขาพูดถูกหรือคำที่เขาพูดผิดได้นะหรือ ก็หมายความว่าในคำอีเอียนเหล่านั้นพระเจ้าก็ถามว่าในคำเหล่านั้นที่เป็นคำอีเอียนนั้นสาวกอาจจะสามารถรู้ได้หรือว่าคำอีเอียนเป็นต้นนั้นเป็นคำที่บุคคลที่พูดมาเป็นคำที่พูดถูกหรือเป็นคำที่พูดผิด ภิกษุทั้งหลายก็เลยกล่าวว่าข้อนั้นเป็นไปไม่ได้ทีเดียวพระพุทธเจ้าข้าก็หมายความว่า เมื่อได้ยินเสียงอีเดียนนั้นหากบุคคลใด มีความขุ่นเคืองมีความโทมนัสน้อยใจ ก็จะไม่สามารถรู้ได้ว่าคำที่บุคคลเหล่าอื่นอีเอียนมานั้นเป็นคำอีเอียนที่ถูกหรือเป็นคำอีเอียนที่ผิดเป็นต้น ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสต่อไปว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายคนพวกอื่นอย่าพึงอีเราอีพระธรรมอีพระสงฆ์ในคำที่เขาอีนั้นคำที่ไม่จริงเธอทั้งหลายควรแยกให้เห็นโดยความเป็นคำไม่จริงว่านั้นไม่จริงแม้เพราะเหตุนี้นั้นไม่แท้แม้เพราะเหตุนี้แม้นั้นก็ไม่มีแก่เราทั้งหลายและคำนั้นจะหาไม่ได้แก่เราทั้งหลาย ก็หมายความว่าการที่เราได้ได้ยินได้ฟังคำอีเอียนที่มีการอีเอียนถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีการอีเอียนถึงพระธรรมและที่มีการอีเอียนถึงพระสงฆ์ในในข้อธรรมหมวดนี้ในข้อธรรมพระอยู่นี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ให้เรานิ่ง ไม่ให้เราอยู่เฉยๆแต่พระองค์บอกว่า ให้เราอธิบายอย่างแยกแยกแยงไปเลยว่าคำที่บุคคลเหล่านั้นอีเยียนมา มันเป็นคำไม่จริงเพราะเหตุแบบนี้มันเป็นคำไม่แท้แม้เพราะเหตุนี้เป็นต้น และก็บอกว่าคำที่อีเยียนเหล่านั้นในเราก็คือในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์ไม่มีเลยในคำอีเยียนที่ผู้อื่นอีเยียนมาเป็นต้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสบอกไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายคนพวกอื่นอย่าพึงกล่าวชมเราชมพระธรรมชมพระสงฆ์เธอทั้งหลายไม่อวดเบิกบานใจไม่อวดดีใจไม่อวดกระเหิมใจ ในคำชมนั้นดูก่อนภิกษุทั้งหลายคนพวกอื่นอย่าพึงกล่าวชมเรากล่าวชมพระธรรมกล่าวชมพระสงฆ์ดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าเธอทั้งหลายอยากเบิกบานใจ อยากดีใจอยากกระเหิมใจ ในคำเหล่านั้นในคำชมนั้นอันตรายอย่าพึงมีแก่เธอทั้งหลายเพราะเหตุนั้นเป็นแน่คำว่าอันตรายอย่าพึงมีแก่เธอก็หมายความว่าอันตรายก็คือความโลภหมายถึงตัวโลภะที่มีการเหนียงที่มีเหนียงสำนักเหนือเงียนยอเป็นปัจจัยเมื่อความโลภครอบงำพระเจ้าก็บอกว่าเมื่อเมื่อความโลภครอบงำแล้วภิกษุนั้นย่อมไม่รู้อรรถย่อมไม่รู้ธรรมความโลภครอบงำผู้ใด มลทินก็คือโลภะเป็นต้นก็คือครอบงำแล้วนั่นคือเหตุผลที่บอกว่า เมื่อสาวกได้ยินเรื่องคำชม ถ้าเป็นคนที่มีความเบิกบานใจมีความดีใจและมีความกระเหิมใจในคำชมนั้น ในสมัยนั้นแล อันตรายก็คือความ ความไม่รู้ก็คือมาออกไม่โลภะที่เป็นองค์ธรรมครอบงำภิกษุนั้นแล้วในสมัยนั้น โลภะนั้นแหละคืออันตรายพุทธเจ้าก็บอกว่าอันตรายอย่าเพิ่งมีแก่เธอ เพราะเหตุนั้นเป็นแน่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ตรัสเอาไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายคนพวกอื่นอย่าพึงกล่าวชมเราชมพระธรรมหรือชมพระสงฆ์ในคำในคำชมนั้นคำที่จริงเธอทั้งหลายควรปฏิญาณให้เห็นในความเป็นจริงว่านั่นจริงแม้เพราะเหตุนี้นั่นแท้แม้เพราะเหตุนี้แม้คำนั้นก็มีในเราทั้งหลายและคำนั้นอย่าหาได้ในเราทั้งหลายเป็นต้น ซึ่งในกรณีมีการชมเกิดขึ้นที่เป็นการชมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชมพระธรรมหรือชมพระสงฆ์พุทธเจ้าก็แนะนำสาวกว่าเมื่อมีบุคคลใดบุคคลหนึ่ง มีการกล่าวชมซึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่แล้วพุทธเจ้าก็บอกว่าให้ภิกษุเหล่านั้นยืนยันก็คือปฏิญาณว่า ให้เห็นว่าคำที่ชมนั้นย่อมเป็นคำที่จริงแม้เหตุผลนี้ย่อมเป็นคำที่จริงนั้นเพราะเหตุผลนี้เป็นต้น